เข้าสู่ช่วงหุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกได้ความรู้นะครับกติกาที่จะเข้ามาร่วมสนุกกันง่ายๆครับสแกน คิว อาร์ Code แอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันที่ ไลน์ แอดของ moneychat นะครับแล้วทีมงานจะให้คำใบ้นะฮะว่าหุ้นที่จะพูดคุยกันวันนี้เป็นหุ้นตัวไหนมีความน่าสนใจอย่างไรคุณผู้ชมรู้ว่าเป็นหุ้นตัวไหนแล้วเนี่ยพิมพ์ชื่อหุ้นตัวย่อส่งเข้ามาได้เลยนะครับใครที่ส่งเข้ามาถูกต้องเป็นคนแรกเนี่ยทีมงานจะมอบของรางวัลเป็น Fun Gift Card นะฮะมูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันมอบให้ไปเลยนะฮะถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูคำใบ้กันเลยครับ โดยหุ้นละพันวันละกองวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีนะฮะค่อนข้างง่ายทีเดียวครับเป็นหุ้นที่พูดชื่อแล้วเนี่ยใครๆก็รู้จักนะฮะกลุ่มเทคโนโลยีมีหุ้นตัวไหนบ้างที่มีลูกค้ากระจายตัวอยู่ทั่วประเทศฮะสินค้าไหนครับที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะครับถ้าดูคำใบ้แรกแล้วอย่างนึกไม่ออกเดี๋ยวมาดูคำใบ้ที่สองกันต่อเลยครับ บริษัทนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกันกับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นบริษัทที่มียอดผู้ใช้งานสูงที่สุดในประเทศครับเทคโนโลยีนะฮะมีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งเลยครับดูแล้วน่าจะนึกออกแล้วนะฮะแต่ถ้าใครนึกไม่ออกคำใบ้นี้แทบจะเฉลยไปเลยทีเดียวครับคำใบ้ที่สามนะครับ เป็นบริษัทให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือครับอ่า พูดแบบนี้แล้วน่าจะนึกออกกันแล้วนะฮะ บริษัทมือถือที่เป็นเครือข่ายเนี่ยในบ้านเรามีอยู่กี่เจ้าครับแล้วก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบริษัทใหญ่ที่สุดที่รู้จักกันเนี่ยมีเจ้าไหนบ้าง ถ้าหากว่านึกไม่ออกจริงๆเดี๋ยวลองใบ้เพิ่มเติมนะฮะที่แน่ๆก็คือมีอยู่สามบริษัทฮะ มี Advance นะฮะมี True มี ดี แท็ก นะฮะทีมงานบอกโอ้โหนี่ง่ายมากๆเลยจริงๆไม่ต้องใบ้เพิ่มเติมแล้วก็น่าจะมีคนตอบได้นะฮะเดี๋ยวระหว่างที่ให้คุณผู้ชมพิมพ์ข้อความเข้ามานะครับไปดูของรางวัลที่น่าสนใจกันหน่อยครับ คุณผู้ชมที่ตอบเข้ามาถูกต้องเป็นคนแรกนะครับก็จะได้รับของรางวัลเป็น Fun Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งตัวเงินนี้เนี่ยเอาไปใช้ในการซื้อกองทุนได้นะครับภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้แนะนำการลงทุนมืออาชีพของบลจ.วันนะฮะที่ช่วยให้ปรับการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงนะครับเรื่องของสภาวะตลาดด้วยรวมไปถึงเป้าหมายด้วยนะครับให้บริการด้วยความเป็นมืออาชีพสูงสุดต่อผู้ลงทุนภายใต้สโลแกนที่บอกว่า Activate Opportunities ครับ แล้วก็สำหรับหุ้นละพันวันละกองนะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหุ้นเครือข่ายบริษัทมือถือมีผู้ใช้งานทั่วประเทศแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมนะครับคำตอบที่ถูกต้องได้แก่ บริษัท Advance ครับหรือว่า Advance Info Service นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามเข้ามาถูกต้องเป็นคนแรกด้วยนะฮะรออยู่ที่บ้านเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไปมอบของรางวัล Fun Gift Card ให้นะครับก็แน่นอนนะฮะช่วงนี้เรื่องการลงทุนเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังอยู่มีปัจจัยต่างๆเข้ามาการหาข้อมูลการหาความรู้เป็นเรื่องสำคัญรายการของเราก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารแล้วก็เสนอมุมมองการลงทุนที่มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมจิรติขันติพะโลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ